เตรียมไม้เผาถ่าน นี่ไม้หนึ่งสองกอง กองนี้ ไปแล้วไม่ใช่กองสิเผาถ่านแล้วไปเบิ่งตากองเผาถ่าน แม่บ่เบิ่งตากองเผาถ่าน ดูตากองเผาถ่าน โอ้คือบ่เอิ้นมาถ่ายวิธีเฮ็ดแหน่วะ เออเฮ็ดเกาะนี่เผาถ่าน เผาถ่าน ใช้ถังหยังเนี่ยพ่อถังสีจ้ะ
ถัง สารเคมี
ถังสารเคมีมันเป็นตาย้านแท้
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมันอ่าก็มาเลี้ยงใหม่ใส่ เออ แบบนี้นี่เอง แล้วก็ก้นเป็นปล่อง อ่าปิดฝาแล้วนี่ปิดฝา ฝาแล้วนะคะมาปิดฝาให้แน่นๆ ใส่ที่ขอบถัง ต้องปิดฝาถังให้แน่นๆ
ลูกกุญแจมาเลย
จ้ะต้องเอากุญแจมาไขจ้ะ ให้มันแน่น มันเศร้าให้จุด จ้ะ อืม ขันให้มันแน่น เรียบร้อย รอเผาทีนี้ เสร็จ เรียบร้อย